ไปครับยากันด้วยนะ
ไม่มีวอเหรอ เขาขับรถผม
ครับยากันที่ทีซี
ใคร
เฮ้ย น้ารอนนะพี่
ใครอยู่เลเวลเอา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 เงินแดงมาเผื่อได้ปะทีซีอ่ะมาทีซี
ได้ได้เดี๋ยวผม
ผมอยู่
เดี๋ยวเอาไปเผื่อ
เออแล้วรอนขอตัดหน้าตั้งเลยอะ
เอาอะไรอ่ะผมเรียกไม่หันน่ะ
มารวมกันกระดาษเร็วไอ้เหี้ยเวลาไม่พอแล้วมารวมเลย เร็วๆเลยเวลาไม่พอแล้วมารวมกระดาษ
เอาพี่ไม่จูนให้ผมเหรอพี่
ก็เอามาสิหน้ากระดาษไอ้ตีเนี่ย มึงไปแต่งก่อนไหม
พี่ที่เขาด้วย
ไอ้แฟงมาเนี่ย
กำลังไปพี่จะถึงแล้ว
ใครเอารถมั่งเนี่ยฮัลโหล
เอ้บ๊อบกบสี่มึงเดี๋ยวกูเอานะ
เดี๋ยวเอาที่กระดาษติก็ได้เดี๋ยวขอแต่งรถกัน
เออเออกำลังเตรียมของแป๊บ
ไอพี่พี่อ้อนผมมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
พี่ใช้คันไหนอะ
รถเนาะ
ใช้คันไหน กบสองกบบ๊อบที่ผมใช้อยู่มันยังไม่ได้จูนแน่นะอืดมาก พี่ใช้ อาร์ แปด ป่ะหรือว่าใช้กบ
กบ
ผมยืม อาร์ แปด นะล่ะ
เอา
ไปเซ็ตกระดาษไอ้ตีเลยไปเร็ว
พี่ซีเป็นนึงพี่หัน
ไปทีซีใช่ไหม
แกอยู่หน้าเลเวล
พี่ตุ้มตามรอรออยู่ตรงไอ้ตลาดนะตัวรถเนี่ย
ผมแจกของอยู่ผมแจกของอยู่
เอ่อ
ทำไมพี่หาอยู่ไหน
เนี่ยหน้าที่ซีเนี่ย หน้าไอ้นี่ ไปไหนแล้ว ขึ้นไปกับปากเลยใช่ไหม
แบนแล้วพี่จะไปที่ซี
เชื่อรถพังไอ้สัตว์ควย จะไม่ไหวว่าบอกเลย
โอเคพี่ชายสู้ๆเออพี่ไม่เออหรอกถ้าพี่เออน่าจะโดนว่าตรงเนี้ย
เฮ้ยบวกในเมืองไม่ไหววะกูบวกในเมืองไม่ไหววะ
รอก่อนนะแป๊บนึง
น้ารอนไปไหนเนี่ย ผมไปหายเลยเนี่ยแต่งหล่อจัดเลยเนี่ย
เฮ้ยมารวมกันหนามกอล์ฟได้ปะ มารวมกันหนามกอล์ฟดิ
บ้านเขาอยู่ตรงไหนอะเซิร์ชอะ
โอ้
บ้านแก๊งเก่าพี่เลยพี่ฮะ
ฮัลโหลเป็นบ้าน
ปาเต้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่ยืมหนึ่งล้านดิเดี๋ยวพี่คืนให้
พี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟผมก็ได้พี่เซิร์ฟผมก็ได้
แปดโอเคแปดศูนย์เจ็ดพี่ไม่มีตังค์แต่งรถ
แป๊บนึงนะ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกเมื่อไหร่มึงจะเลิกเล่นเรซซิ่งเนี่ยเซิร์ฟถามหน่อยดิ เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเลิก
สนามกอล์ฟ
อย่างที่มึงถามกูเมื่อไหร่จะเลิกฟีฟ่ากูเลิกแล้วเนี่ย เจอกันต้นต้นต้นไทรบ้านเจเค
ครับใช่พี่
ต้นไทรต้นไทร หนำกอล์ฟต้นไทร
มีใครมีเบอร์น้ารอนไหมพี่
กินกินอย่าไปคุยกับอีนี่นะมันเลื้อน
มีใครมีเบอร์น้ารอน
ไม่ใช่ ให้เตยครับบอให้ตีกันแป๊บนึง
โอ้
เฮ้ยเฮียเวลาไม่พอ เวลามึงพอเหรอ
เจอที่ไหนพี่
ไปไหนแล้วแบร์
ไปรับพี่มาซ่อม
โอเคโอเคมารับพี่หน่อยแล้วเอาของ
ไฟอยู่ตรงไหนครับ
เป๊ปอยู่ไหนอะเป๊ป
อ่าเดี๋ยวเอาของไปเก็บที่เลเวลล่างเดี๋ยวไปเจอกันหนำกอล์ฟเลยเพื่อน
โอเค
สาม
ที่เข้ามามีดักแชททุกคนปะ
ไม่มีอ่ะทรงทรงไม่มี
ไม่พี่ไอ้ตามตามมากระเตยมากับพี่เตยป่ะหรือคนรถคนละคัน
เบสวันมีเบอร์นารอนไหมเบสวัน
มีรถมีรถ
นารอนอยู่กับพี่นารอนอยู่กับพี่
ฝากฝากรถมา
แล้วนารอนเอารถผมไปทิ้งไหนอะ พี่แป๊บถามให้หน่อยเด็
ที่เดิมจอดที่เดิมที่มึงจอดตอนแรก
โอเคเลเบลล่าง ครับ
ไปเก็บแล้วไปรวมกับเพื่อนกันขอไว้เลย
เอ้า
เอา
เชียร์เชียร์
มีมีใครมีรถป่ะไอเป็ดไอตามจะอุ้มอ่ะมันไม่มีรถอุ้มอ่ะ ใครมีรถยังเหลือป่ะ
แบงค์รู้มือหน่อยแบงค์
ถามแล้ว ที่มีเหลือแลมโบอ่ะแต่กึ่มอ่ะไอ้แค่รถกากอ่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวพี่พี่ไหนพี่ไหนอ่ะ
อันนึงมันรวมมาแล้วดิมึงบอกมันมันมีรถสักคันนั่งกันก่อนไหมล่ะ
บอกมันมาเอากบบ๊อบที่กูคันหนึ่งอ่ะมันมีกบบ๊อบของมาตินอยู่
พี่ไหนพี่ไหนพี่ไหนพี่
อยู่ที่สนามกอล์ฟ
โอเคกำลังไป
แล้วพาวรถไม่ได้ด้วยนะนารอน
แป๊บนะ ไม่ไม่อันนี้ยังไม่ได้จูนอีกจูนหนึ่งอยู่ที่คน
เฮ้ยมากันได้ยังกูบอกสามสิบนาทีนะเว้ย มันเกินมาแล้วนะเว้ย มันเกินแล้วนะเว้ยมึงทำเหี้ยอะไรมึงหยุดตอนนี้แล้วมันรวมกันเลยเว้ย
เกินแต่
ถ้ามึงทำอะไรตอนนี้อยู่คือมึงไม่ทันเพื่อนแล้วเพื่อนตายหมดนะเว้ย
พี่พี่พี่มาดีไปหาพี่มาดี
ไม่ได้อยู่ไหนพี่มาดีพี่
พี่มาดีไหนพี่ไอ้ต้ามันมาเอารถละ
สองสี่แปดพี่
ใครมีกาแฟใครมีสเปรย์บ้างอ่ะใครมีกาแฟใครมีสเปรย์บ้าง ใครมีสเปรย์
มีแต่สเปรย์เซิร์ฟ มีแต่สเปรย์อ่ะ
เอออยากได้กาแฟอยากได้กาแฟ เอาเลย
อ๋อท่านเวทแล้วท่านไปแล้วเหรอนี่
ไปแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้ว
โอเคโอเคโอเค
พร้อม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 กระตื้อกระหือลือกระตื้อกระหือลือรอลุยรอลุยเลยรอลุยเลย รอลุยเลยเร็วเร็วเร็วปิดจัดปิดจัด ผมเล่นไม้ผมเล่นไม้ หาขี้เกาะหาขี้เลือดหาขี้เกาะหาขี้เลือดมาเยอะยัง
เออยังไม่ได้ซื้อฮาคิได้ว่ะไอ้เป๊ปมึงซื้อมายังฮาคิอ่ะ
ผมมีฮาคิในตัวหนึ่งอันนะผมอะ
ยังไม่ได้ซื้อ
เลี้ยวซื้อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยวซื้อแล้วเดี๋ยวผมเลี้ยวซื้อผมอยู่หน้าทีซีผมเลี้ยวซื้อเลย
ใครไม่มาบ้าง
ผมซื้อเซตเต็มผมซื้อเซตเต็มไป
พร้อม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 มีไฟจัดเร็ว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 
ผมมีเต็มผมมีฮาคิหนึ่งลูกนะพี่
พี่เซิร์ชถือป่ะฮาคิอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่พี่ต้องพี่ต้องซื้ออันนี้ด้วยไอ้ฮาคิฮิวฮาคิเกาะที่อะไรอีกเต็มไปหมดเลย
เออฮาคิเกาะฮาคิเลือดให้พี่พี่เป็นคนเปิดปะพี่สั่ง
ต้องเป็นจักร
มันน่าจะจุดสูงสุดน่าจะอยู่ที่พี่เบิร์ด
เฮ้ยรีบมาอีกสิบนาทีแล้วนะเว้ยสิบนาทีนะตอนนี้แม่งมากันแค่กี่คนเนี่ยมึงมานับดิกลุ่มห้าดิมึงนับดิกลุ่มห้าดิ
ใครจะถือฮาคิไหม
กลุ่มห้าหน่อย
พี่พี่พี่เซิร์ช
บ๊อบนับดิบ๊อบนับดิ
ไม่ไม่ต้องให้ปืนถือดิฮาคิ
พี่ซีนะบ๊อบฝั่งนะคุณด้วยเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
มามาขึ้นรถหน่อยจับกลุ่มห้าหน่อย ใครที่ไม่ได้อยู่ในวอลแล้วยินเสียงกูจับกลุ่มห้าดิยืนบนรถดิ ยืนบนรถดิเร็ว
อยู่ในวอลยังนี่
มีมีพี่อ่าพี่ตีกับเป๊ปใช่ไหมที่พี่อยู่ในวอลที่อยู่ตรงเนี้ย
ผมด้วยผมพี่เป๊ปอยู่ทีซี
พี่ผมผมขอสองนาทีได้ไหมผมไปซื้อข้าวหนึ่งผมจะตาย
นะนะ
ไม่มีติดตัวเลยแบบนึง
ลุงเช็คเช็คในคนเรามันมันมันไม่ถึงนะ
ที่ไหนมันไม่ครบก็ไปบ๊อบนะผมด้วยนะพี่บ๊อบนะผมด้วยนะผมได้ได้รีบไป ห้าสิบ
ไม่นะนับอยู่เนี่ย
ห้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ถูกไหม
ยี่สิบห้าพี่ตอนนี้
ใครใครยังไม่อยู่สนามกอล์ฟอีกปะ
ผมกำลังไปพี่กำลังไปพี่
ไอ้บ๊อบนับดิ
ยี่สิบหก
ทำไมหายห้าคน
แมรี่พี่เป๊ปกำลัง
ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอีกคนหนึ่งใครวะ
ผมผมพี่ผมกำลังไป
ไม่ไม่ไม่อีกคนหนึ่งตะกี้เนี้ยแม่ตอนนี้มีคน
ไม่มา
ตอนตอนเนี้ยในเนี้ยตอนเนี้ยกี่คนในเนี้ย ตอนเนี้ย
ตรงเนี้ยเรามีอยู่ยี่สิบเอ็ดคนพี่
สองแล้วยี่สิบสองแล้วยี่สิบสองแล้วยี่สิบสองแล้ว
อย่ามาเพิ่มอีกสอง
มามามายืนตรงเว็บมี
ยี่สิบสองตอนนี้ยี่สิบสอง แล้วก็ไม่ได้มาอีกห้าคนเป็นยี่สิบเจ็ด ที่พูด
เอาแล้วขาดไปไหนสามใบเป๊ปใครขาดวะ
เราก็บอกแล้วว่าคนเรามันขาดลุง
อย่ามีแบรี่
สักครู่นะครับ
งงเหมือนกันว่ามันมันมันอุ้ยอุ้ย
พี่เต๋ยอะพี่เมื่อกี้เห็นตีวออยู่
อาตีห้าที่ไม่ได้อยู่
ไม่ไล่เต๋ยมันมายังเต๋ยมายัง
ไหนนี่ปะเนี่ยเทสลา
เพื่อนเราครับเมื่อกี้
เขาถามเราซื้อจีหรือยังพี่
ซื้อแล้วไม่ต้องห่วงพี่ซื้อแล้วพี่ซื้อแล้วครับ
ไม่ไล่เต๋ยมายังใครติดต่อไอ้เต๋ยได้บ้าง
ไม่ตีได้เห็นไอ้เต๋ยอยู่นะมันไปไหนแล้ว
เต๋ยเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ครับเขาไม่มีวอครับ
พี่เต๋ยตีวออยู่
พี่เต๋ยมาคดีพี่เต๋ยไหม
บอกมันเลิกตีได้แล้วเนี่ยเพื่อนจะแตกกันหมดแล้วมันจะตีวออยู่อีกเหรอ
แม่งอินดี้
เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้า พี่เต๋ยพี่เต๋ยอยู่ไหน พี่เต๋ยอยู่ไหน
ตามมายืนรวมรถให้เป็นกลุ่มห้า
พี่เอา
ยี่สิบแปดถ้ารวมไปเต๋อแล้วอีกสองคือใคร
สนามกอล์ฟเลยเลยพี่
กูอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
มึงงงอะไร
สนามก็แบบเมื่อกี้กว่าผมจะเห็นนะโอ้โหกิ้งมากิ้งมาเมื่อกี้พี่
เอกกำลังมาครับ
พี่ตุ้มพี่ตุ้มตามขึ้นมารถมาดิ
แป๊บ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 
อยู่ถึงหอ
อุ้ยไวผมเก็บถุงห่อไปหมดเลย
ครับลุง ลุงควรใส่หน้ากากนะควรใส่หน้ากากนะหมายคนในแก๊งใส่หน้ากาก
เฮ้ยผมลืมว่ะ
คันนี้คันหนึ่งขึ้นมาเต็มเลยหนึ่งเลยหนึ่ง
เจมยังอยู่ไหมพี่เจมยังไม่ไปพักเนาะ
ตรงนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหกอ่ะที่ลงมายังอ่ะ
อยู่ครับอยู่
นี่ใครครับ
ไปแล้วแบรี่มาแล้ว
จับกลุ่มห้าจับกลุ่มห้า
ยี่สิบเจ็ด ชิโร่ยังไม่ได้มาตรงนี้เป็นยี่สิบแปดเนี่ยหายสองคนใครอ่ะ
เรื่องนะ ลุงอยู่เซิร์กอยู่บ๊อบอยู่เวทอยู่อาจารย์พิงอยู่มาดีอยู่ชิโรอยู่ปักเกอร์อยู่จุกกู้จุกกู้อยู่ปะ
อยู่อยู่
จุกกู้อยู่สกอตอยู่เป๊ปซี่อยู่แบลลี่อยู่ก้าหารอยู่เต๋ยเต๋ยอยู่แฟงอยู่เบสวันเบสวันอยู่สุพัฒน์สุพัฒน์อยู่โฟโดอ่ะ
โฟโดโฟโดฮัลโหลน้อง
ฮัลโหลโฟโด
โฟโด
โฟโด
อยู่เปล่า
ไม่อยู่
ที่มันเอาของ
โฟโด
ตอบกันแล้วไม่อยู่
เออเมื่อกี้ยังถามอยู่เลย
เมื่อกี้มาขอดักแคทอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ก็โทรหามัน
โฟโดอ่ะตัดไปก่อนนะโฟโดไม่อยู่หนึ่งเซตอยู่อาติอยู่กินอยู่เดลต้าอยู่พี่เจมอยู่ต้าอยู่ไลออนอยู่นารอนอยู่ลุง
ไม่เหี้ยโฟโดนี่หลายรอบจัดเลยนะเว้ยโฟโดเนี่ย
ลุงอมอยู่ตูมตามอยู่ป่าไหนป่าไหนมายัง
มันเบิกรถแล้วมันไปไหนอะตอนแรกมันอยู่กับผมอยู่นะ
ป่าไหนป่าไหนมายัง
เนี่ยมันมาคนแรกๆเลยนะต้นไทรเนี่ยผมเห็นนะเมื่อกี้
ป่าไหนอยู่
อยู่กับผมอยู่กับผม
สกอตติอยู่
ใครโฟโดเหรอ
นะขาดแค่โฟโดนะถ้าตามรายชื่อตอนเนี้ย
โฟโดโทรหาแล้วไม่รับ
แคสเปล่าพี่
ไม่เน็ตหลุดมั้งไม่รู้ว่าไฟดับหรือเน็ตหลุดไม่รู้สักอย่าง
หาดูดิมันแจ้งอะไรเปล่า
ไอ้เหี้ยดีตลอดเลยนะไอ้สัตว์โฟโดเนี่ย
ก็ไหวแล้ว
อันนี้คือเล่นเล่นแบบนอนติดพื้นใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่
โอเคโอเค สบายสบายนอนติดพื้นก็สบายปะ
คนมีถุงห่อในตัวใช่ปะ
มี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 
ที่
อะไรพี่
จะเอาเชือก
ยี่สิบเก้าคนขาดแค่โฟโดไม่รู้ว่า
เมื่อกี้ยังแจกของทั้งวันอยู่เลยนะแต่โทรหาแล้วไม่รับอะตอนเนี้ย
ก็เมื่อกี้มันมาต้นไทรคนแรกเลยมั้งเมื่อกี้
ไม่มันเน็ตดับหรืออะไรสักอย่างไม่รู้แหละ
มันมาแล้วมันหายกันน่าจะเน็ต
งั้นก็ตามที่ขานเมื่อกี้อะทุกคนอยู่ยกเว้นไอโฟโดตามนั้นเลยยี่สิบเก้า
ไอ้เหี้ยนี่หายตลอดเลยโฟโดอ่ะ ห้านาทีเตรียมตัว
บ๊อบบ๊อบเป็นไหนวะ
มาเพื่อน
เอาเลยรถมา
พี่หา
เอายัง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 รอโคโน่เหรอ
ถ้าถุงห่อติดรถ
ผมโทรหาแล้วไม่ไม่รับ
ไม่ไม่ไม่ได้
ยากันมีกันยังนี่
มีแล้ว
เอารถมายัง
อยากกินหมดนะยากันอ่ะไม่มีใครชุบนะ
สองสี่แปด
เออเหมือนเดิมเพื่อน
กินเหมือนกันเหมือนเดิม
เราต้องอุ้มทุกสามเราอุ้มสามสิบต่อเออต่อไฟเราจะไปทั้งหมดสิบรอบแล้วเราก็จะได้พัก เย้
สิบไฟใหญ่
โอเคพี่
ไฟใหญ่ต้องไม่พลาดตักเคสนี่คือการฝึกตนวิทยายุทธสามร้อยศูนย์ปฏิบัติ
มึงอุ้มไหม
โอ้โหเคสหนึ่งกี่นาทีสี่สิบห้า
ตีตำรวจได้ป่าวะพี่ไอ้เหี้ย
เคส
เมื่อไหร่เขาจะปรับเป็นครึ่งชั่วโมงวะอยากให้เขาปรับเป็นครึ่งชั่วโมงจังเลย
คนเราแค่นี้แหละเรามูฟเลยพี่ไปกระตีไหมเผื่อมาจิ้มเราก็เซ็ตรอเลย
ลุงอะเมอเสร็จยังลุงมายัง
ไม่ได้เมอดูอยู่
สเตย์เลิศแล้วเนี่ยผมเนี่ยอยากฆ่าตัดเลย ตำรายกนี้ไปเป็นแวมไพร์บริสุทธิ์มา
ได้แล้วไอ้เหี้ยโฟโดเนี่ยมึงตามมันดิมึงตามมันก่อนดิมึงตามมันก่อนดิว่ามันจะยังไงกับพวกเราวะไอ้เหี้ยพอจะมีเรื่องเหี้ยอะไรมันหายตลอดเลยมึงตามมันดิโฟโดเดี๋ยวมันยังไง
ไม่ตอบด้วยตัวร้าย
ทักมาหาผมตอนเที่ยงคืนว่าเน็ตดับเพิ่งมาแล้วมันก็มาเอาของเสร็จแล้วมันก็หายไปครับน่าจะเน็ตดับอีกรอบหนึ่งครับคิดว่านะครับมันส่งรูปมาอยู่
เน็ตดับหรืออ้างไปนอน หนึ่งคนมีค่านะเว้ยไอ้เหี้ย อดทนหน่อยดิ
ทิ้งเบอร์ไว้ในนี่แล้วจะได้โทรติดต่อได้
ที่มันส่งมานี่คือมันไม่ได้จ่ายเน็ตป่ะวะใช่ปะ
ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันส่งมาหากูตอนเที่ยงคืนอ่ะที่กูลงรูปไว้อ่ะ
จ่ายเน็ตใจเนี่ย
ใช่ที่คือ
เหมือนเน็ตหอป่ะอันเนี้ยเน็ต
มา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 
ยอดชำระหรือเปล่า